ยังบ่อาบน้ำจ้า
มันแย่ดังเนาะ
ใส่เดือดเป็นเลยนะ
มันแย่ดัง
เดือด โดยพี่น้องเนาะกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะ เอาผู้พ่อกับซองบ่าวเผยมื้อนี้ก็ อยู่ รถเนาะพี่น้องเนาะกำลังนั่งรถออกมา พอดีว่าทางแม่อรุณเพิ่น เจ็บในท้องพี่น้องเนาะ เจ็บในท้อง
ข้างครัวบ่
ข้าง เบื้องครัวพี่น้องเนาะ พอดีว่า พาเพิ่นมาโรงหมอพี่น้องเนาะ ให้ทางบ่าวแสนเพิ่นมาส่ง เพิ่นก็เจ็บแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่า
หมอจนจื้อรถบ่แซ่นั่นแหละ
เจ็บแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้มาพี่น้องเนาะ พอดีว่ามื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่าว
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนกันไปเลย
แต่ว่าเปลี่ยนหน้าไปเลย
เผยก็ โจะเด้อพี่น้องเนาะยกเลิกบ่ได้ไปเด้อทาง
เปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
เนาะ
ปากเซเนาะ พาภรรยา มากวดมาหาหมอก่อน ว่าเป็นหยังเพิ่นเจ็บแบบ เจ็บแบบบ่ว่าอะนะพี่น้องเนาะ แบบว่าเจ็บแล้วก็แน่นหัวใจขึ้นมาแบบหายใจฝืดใจตันอะนะ เนาะสบายดีเด้อ เจ็บอยู่บ่ตอนนี้
เจ็บ
เจ็บเนาะเว้าไปอยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
เจ็บแน่นเขาแน่นเขา
แบบแน่นแบบยึงเข้าบ่
เรา หายใจจนลำบากแล้วเลยกันเนาะ
เสียบเลยนะเจ็บแบบคือมีแนวแทงอะนะ
เอาสู่ข้าชิฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย นอนจนบ่หลับทั้งบ่าวเผยคืนนี่ก็ได้
เนาะข้อยคิดว่าเช้าแล้วบ่ว่าคือเงียบจะม้อยอยู่ว่ะ แต่สองเนาะ
ทางลูกสาวแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีไหมลูกล่ะลูกสาวก็อยากมานำบอกให้อยู่นำแม่ตู้อยู่นำ
ว่าสิได้ไปบักเที่ยวกันที่ว่าเว้ย
อ้ายถ้าแม่ตู้มาก็บ่อยู่ แม่น
เอาบ่เป็นหยังโอกาสหน้าพุ่นแหละเนาะตอนนี้เราก็เบิ่งแยงกันก่อนยามเจ็บยามเป็น
<laughs> เอาโอกาสหน้าพี่น้องเนาะ โอกาสหน้า โดยโอกาสหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
น่าจะยังว่ากันไว้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาครับ ตอนนี้ก็แดดก็โอ้ส่องหน้าพอดีพี่น้องเนาะ เบิดแนวหนึ่งอะแนวหนึ่งอันผู้มาห้องหมอนี่เนาะ
จะได้เห็นว่ามันเจ็บเป็นคือว่าแหละ
ส่องบ่เห็นพี่น้องเนาะ
กลับมาบ่เดียวติ
บ่แน่บ่แน่น บ่แน่บ่นอน
ตั้งแต่ <laughs> เจ็บท้องได้ลูกแล้วก็ต่อมาเลยแล้วก็มาอีก เรียนกันมา
แต่ว่า ว่าสิย่ามาแล้วเด้ โฮงหมอยังมาอยู่
เนาะ หมอว่าบ่ต้องมาเด้อบัดนี้ติ
มาดำมืดที่ให้มาอีก
เนาะ เออ ดูเนาะ
บ่ได้เมือหากับเมือส่งหาพ่อเพิ่นพ้องกินนี่เนาะ
แล้วมาฉุกเฉินเราได้นี่
เอาถ้ารอเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่า ตรวจเบิ่งก่อน
แล้ว หมอจนจื่อรถเลย ห้ามจอดรถเดียวเพิ่นลงไปแล้วก็จะว่าสิย้ายรถ
ไปลงก่อนพี่น้อง โดยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นมาจดมาหยังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีแต่เพิ่นว่าให้นั่งท่าก่อน เพราะว่า หมอเพิ่นยังบ่ทันได้มาพี่น้องเนาะ ท่านหมอบ่ทันได้เข้ามา ประมาณ 8 โมง 8 โมงครึ่งบ่จัก เจ็บแบบบ่ว่าบ่คุ้มพี่น้องเนาะ ภาวนาว่าจะให้เป็นไส้ติ่งเด้อพี่น้องเนาะ
เจ็บหลังแน่
เจ็บแอวเนาะ เจ็บแอวบ่ได้เจ็บหลัง
ลูกมานำ
ไข้นะ
ท่านหมอเพิ่นมาแล้วเนาะ
และไอไอ
เนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กำลังสิกวดพี่น้องเนาะ
อาบน้ำได้ ใส่เดือดเป็นเลยนะ
เลือด พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ห้องเอ็กโกอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องเอ็กโกอยู่ ตรวจเลือดแล้วเนาะ เลือดก็เอาไปตรวจแล้ว มากับลูกสาวแน่ ลูกสาวก็อยากมานำ บอกว่าอยู่อ้ายถ่าก็บ่อยู่ อยากมานำแม่บ่ มาก็ มาเบิ่งแม่ เออ พี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ถ้ารอเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ พอดีว่าทางบ่าวแสนเพิ่นมาส่งพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ฟ้าวลงไปปากเซแน่เนาะ มาส่งทางบ่าวแหวน ก็ถือว่าทางบ่าวบุญเผยก็ถือว่าบ่ได้ไปนำเด้อพี่น้องเนาะ ยกเลิก จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ โอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย ถือว่าแจ้ง FC เลย ถือว่าทางบ่าวบุญเผยก็มาทางนี้ก่อน บ่ได้ไปปากเซนำบ่าวแสนเด้อพี่น้องเอ้ย เมียมาตรวจมาหยังก่อน เพิ่นเจ็บ เจ็บช่วงเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บช่วงแล้วก็หันใจบ่ฮอดท้อง จักสิเป็นหยังพี่น้องเนาะ ภาวนาว่าอย่าให้เป็นไส้ติ่งให้หยังนะ เอา ถ้าเบิ่งอาการนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ่าวเผยกะสิถ่ายเป็นบางช็อตบางตอนนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางโรงหมอเพิ่นก็บ่ได้ให้ถ่ายพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ให้ถ่าย ก็ถ่ายเป็นบางช็อตเอาพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาก็พอดีถุงยางหูหนึ่งเลย อ๋อ นี่เด้ ใส่น้ำเกลือแล้วก็สิพากันกลับพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือแบบกินข้าว เพิ่นให้กินข้าว ข้าวต้ม ข้าวเจ้า ไคแน่บ่
ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่ เพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่ บ่ได้ให้นอนให้หยังบ่ แต่ถ้า
เพิ่นว่าใส่ยาเบิดมื้อ
ยังเจ็บอยู่ คอยเมือแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็เมือติดตามกันเบิ่งอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวเผยก็แล่นมาเอารถจักรเมื่อกี้นี่พี่น้องเนาะ แล่นมาเอารถจักร เพราะว่าพอดีทางแม่ตู้เพิ่นก็มาแต่นาพอดี แล่นมาเอารถจักร นั่งรถมาบ่าวแสนเมือ แล้วเพิ่นมาส่งแล้วก็เมือนำเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะ ตอนนี้ก็สิพากันกลับเมือก่อนพี่น้องเนาะ เมือหาหุงข้าวหุงน้ำเพิ่น แล้วก็ทางบ่าวเผยก็สิแล่นไปเอามันแหน่ ขายพอได้เงิน <laughs> ขายยาเพิ่นได้ พอดีว่าทางเงินทางแม่แก้วเพิ่นให้มาเมื่อเช้านี้ก็ทางบ่าวแสนให้ก็เบิดเลย เสียไปเมื่อกี้นี่นะ 480,000 เมื่อกี้นี่ ป๊า 480,000
เสียหม่องแสนหม่องสอง หม่องแสนหม่องสอง
หม่องนั้นทีแรกก็ 200,000 ปลาย เทื่อที่หนึ่งก็ 200,000 ปลาย วิเคราะห์เลือดอีก ป๊าโธ่ เบิดเลยพี่น้องเนาะ เด้ มากับลูกไปจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบพ้อกันอยู่เฮือนเด้อเนาะ เอา ทางบ่าวเผยก็ถือว่าอยู่เบิ่งเมียก่อนพี่น้องเอ้ย เอา เปิดภาพมามื้อนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าทางบ่าวเผยกลับมาเอารถจักรก็พอดีทางเพิ่นแม่รุ่นเพิ่นใส่น้ำเกลือก็เบิดพอดีพี่น้อง เบิดสองถุงเนาะ
สองถุง เบิ่งยา จำบ่ได้เลยยาก็ได้
เบิ่งยาบ่ นี่พี่น้องเนาะ ถุงยางหูหนึ่งพอดี อันนี้มันหยังได้เบิ่งแน่ ใบเพิ่นกวดเพิ่นหยังบ่ นี่เป็นใบเพิ่นกวดแน่ แล้วก็ใบเพิ่นเอโกแน่พี่น้องเนาะ ปื้อๆ อยู่ตัวนี้
กับเพิ่นว่าว่านะ
น้อยเลย
เลือดขาวหลายให้บำรุงแน่เพิ่นว่า
เลือดขาวหลาย
โดย เพิ่นบอก
เลือดขาวหลายแน่ เจ้าจั่งแบบออกเดืองๆ นะ เพิ่นถามเพิ่นท้วงนะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ เพิ่นนี่ ตอนนี้ก็ถือว่ามาเฮือนแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นฉีดยาให้จักเข็ม
เข็มหนึ่ง เข็ม
เข็มหนึ่ง
แล้วก็สะโลมสองถุง
โลมสองถุง เพิ่นว่าเป็นอีหยัง เพิ่นกวดพบอีหยังล่ะเพิ่นว่าเนาะ
แบคทีเรีย
แบคทีเรีย
นำลำไส้
ในกระเพาะ
กระเพาะ
เพาะลำไส้ เพาะขึ้นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็ยาแน่พี่น้องเอ้ย
อ้าว
อาการตอนนี้เด้ซะ มันยังรู้สึกเจ็บอยู่บ่
ยังรู้สึกอยู่ค่ะ หายใจอยากได้แค่น้อยหนึ่ง หายใจบ่อยากเจ็บปานใด
หายใจฝืด หายใจฝืดเนาะพี่น้องเนาะ
มีชงกินบ่
ไหนชง ชง พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางบ่าวเผยกะ
พอดีได้
อยู่ มาเบิ่งเมียก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปนำบ่าวแสนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ รอบหน้าพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทั้งแม่รุ่นเพิ่นบ่สบาย เมื่อคืนนี่ก็นั่งลุกนั่งไห้นั่งหัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าพังกินยาพังก่อนก็บ่เซากินยากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกอย่างเฮาก็มื้อเช้านี่ก็บ่มีรถไปแต่เช้าแน่พี่น้องเนาะ รถคันเดียว ทั้งแม่ตู้เพิ่นเอาไปแล้วก็บ่มีรถไปก็เลยไปให้ทั้งพ่ออานนท์หรือว่าทั้งบ่าวแสนเพิ่นพาไปพี่น้องเนาะ
ยากเนาะ
ยาก เพราะว่าเฮาก็รถลาพาหนะก็มันแนวจำเป็นที่ว่าใช้ในครัวเรือนนั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถคันเดียวผู้หนึ่งเอาไปแล้วก็แล้วเนาะ ทั้งบ่าวบุญเผยกับสาวบุญเพ็งนี่ก็ยังบ่มีรถเป็นของตัวเองเด้อพี่น้องเนาะ เอา ก็ถือว่ากินยาเบิ่งก่อนเพิ่นว่าเนาะ กินยาแล้วก็ถ้าเบิดยาก็ไปต่อใหม่เพิ่นว่าเนาะ
ก็เพิ่นให้กินข้าวเจ้า ข้าวหุง
เพิ่นให้กินข้าวหุงก่อนเนาะ ข้าวหุงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินเค็ม
ให้คลำแบบว่าพวกหวานแล้วก็มัน เค็มแล้วก็เผ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าถ้าเฮากินผิดก็มันก็สิขึ้นคือเก่า ว่าโรคอันนี้น่ะ มันบ่หายขาดแต่เป็นประจำตัวเฮาเลย โรคประจำตัวเฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ รวบรวมเบิ่งอยู่พี่น้องบัดนี้เนาะ เบิดไปเท่าไหร่ล่ะ
เจ้าเป็นผู้จ่ายเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็เบิ่งยากับเบิ่งใส่สะโลมคือสิเบิดหลายเติบอยู่เนาะ ยากับถุงยางถุงหนึ่งนะ
มันหลายหม่องจ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ่ายหั้นจ่ายนี่
จ่าย
ป้องนี้เนาะ
เฮาไปเอาใบอันนี้อันนั้นก็ได้เสียเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ มันจักใบนี่
เสียหม่องแสนหม่องสอง หม่องแสนหม่องสอง
หม่องที่ว่าเฮาไปเสียเอาจ้ำใบอันนี้ก็ดึกได้นี่ก็ 200,000 แล้วก็กลับมาปึ๊บ เอายานี่ก็ 240,000 นี่ แล้วก็บ่อนเพิ่นเก็บหั่นค่าหั่นค่าน้อย ค่าซักยา ค่าหยัง ค่ามือก็
ใส่สโลมหั่น
ใส่สโลมอีก
พอดี 480,000
400,000 ปลาย
เนาะ
บัดนี้มาเอานำหลังเมื่อกี้นี่ติ เกือบ 500,000 ป๊า เงินล้านหนึ่งพอดีเบิดเลย
พอดีได้เงินแม่เพิ่นให้ พอดี
พอดีว่าหารอดไป เพราะว่าทางแม่เพิ่นซ่อยมาพี่น้องเนาะ ซ่อยค่าเดินทางว่าสิลงปากเซหั้นแหละพี่น้องเนาะ พอดีทางบ่าวบุญเผยก็เอาเงินในจำนวนที่ว่าทางพ่อสุขสวรรค์แล้วก็แม่แก้วเอาให้ แล้วก็พอดีไปพาเมียไปกวดไปฮักษาพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้เงินนำพ่อกับแม่เพิ่นฝากมาให้ก็ โอ้ย คือสิยืมนำบ่าวแสนแหล้ว
บ่าวแสนเพิ่นพุ้นแหละ
เพราะว่าเงินกะทางบ่าวเผยกะคุมื้อกะเพิ่นฝากมาให้ ค่าน้ำหมองน้ำมันกะพวกบ่าวเผยไปคุมื้อพี่น้องเนาะ เบิดมื้อละแสนสองแสนพี่น้องเอ้ย
รวมแล้วล้านปลายพุ้นเป็นจังเนาะ ล้านปลายพุ้นแหละ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งบ่
เหลือแค่นี้ก็โตนั้น 20,000 ก็ใส่น้ำมันมาหั่นน่ะ ปลาย เอาครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ให้ทางสาวบุญเพ็งเพิ่นเนาะ ขอบใจกับพ่อกับแม่เพิ่น ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นแน่
โดย เนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ พ่อกับแม่
พ่อสุขสวรรค์
เนาะ
กับแม่แก้ว
แก้ว ขอบมุกขอบใจหลายๆ ฝากเงินมาให้ลูก พอได้จ่ายค่ายาเนาะ ที่ว่าสิฝากให้บ่าวบุญเผยไป
ก็เลย ปากเซ ก็เลยบ่ได้ไปเลยพี่น้องเนาะ พอดีเอาเงินในจำนวนนี้ก็
ขออยู่ดีมีแฮงเด้อ พ่อกับแม่เด้อ
โอ้ย ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อพ่อแม่เด้อเนาะ เฮ็ดลาเฮ็ดการเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปเด้อเนาะ โดย ถือว่าทางบ่าวบุญเผยก็ยังบ่ลืมบุญคุณเพิ่นพี่น้องเนาะ มีแต่ทางพ่อกับแม่ที่ว่าเคยชดช่วยทางบ่าวบุญเผยมาตลอด ค่าเดินทางแล้วก็ค่าหั้นค่านี่แน่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่ได้พ่อสุขสวรรค์กับแม่แก้วก็คือสิบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก็ถือว่าทางบ่าวบุญเผยก็ สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางบ่าวแสนพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นพาไปเต้นแล่นเนาะ เพิ่นลงปากเซก็บ่ได้ไปนำหมู่นี้ ก็ขอให้เพิ่น
ตั้งแต่เช้าพุ้นเด้
เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ เที่ยวให้สนุกว่าซั่นเนาะ อีกอย่างเพิ่นก็บ่ได้ว่าตั้งใจแบบไปเที่ยวหรอกพี่น้องเนาะ ลงไปส่งอ้ายเพิ่น ลงไปส่งทางบ่าวแหวนเมืองโพนทอง พอดีว่าทางหลายคนเนาะ ทางนั้นเพิ่นก็อยากไปวัดภู บ่เคยเห็นก็พาเพิ่นไปพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าประมาณคืนหนึ่งสองคืนก็กลับมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ขอบบุญขอบคุณ ขอบมุกขอบใจทางบ่าวแสนหลายๆ เด้อเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็นอนเดิกแน่ เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ล้างรถล้างหยังเตรียมแล้วพี่น้องเนาะ ว่าสิไปนำกันนี่แหละเนาะ พอดีว่าเพิ่นก็ว่าอยากให้ถ้าไปแต่คืนนี่แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นแต่ว่าทางแม่รุ่นเพิ่นก็ว่ากินยาพังก่อน
ย้านเสียเงินเด้
ผู้นี้ก็ย้านบ่มีเงินแหละพี่น้องเนาะ
บ่มีเงินไป
บ่มีเงินแหละ อด มีแต่ว่าอด นี่แทง นี่ยัง นี่บ่อนยังอันนี้
ใส่สโลม
ใส่สโลม ตัวนี้เจาะเลือดบ่ตัวนี้
เจาะเลือด
ซักยามันซักใส่บ่ได้
ใส่ตูด
ซักใส่ก้นเนาะ เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะ ไปหาข้าวกินน้ำ ท่านได้กินข้าวทางบ่าวบุญเผยกับพี่น้องเอ้ย ทางแม่รุ่นเพิ่นก็ไปหาอันนั้น ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็บ่มี เพิ่นให้กินข้าวเจ้า ต้องไปขอนำนั่นก็ได้ แม่เบ้เนาะ เพราะว่าข้าวเจ้าเฮาเบิดพี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็มีอยู่ เอา โอเคเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ ก็ติดตามเบิ่งอาการทางแม่รุ่นเพิ่นนำแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวกินน้ำ ฟังเบิ่งกินยากินหยังแล้วก็ติดตามเบิ่งอาการนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย สบายดีเด้อทางแม่รุ่นเนาะ
สบายดี
ขอให้ดีเซาไวๆ เนาะ เอา ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อกับแม่เพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ ที่ว่าได้ชดช่อยเงินค่าหืดค่ายามาในครั้งนี้พี่น้องเนาะ ทางบ่าวเผยก็ขอใช้พรให้พ่อสุขสบายและแม่แก้ว ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครอง เฮ็ดราชการเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป สาธุเนาะ เอา พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย